ก่หมองคล้ำใช่ไหมคะ ดูแบบโทรมอย่างเงี้ย พอถึงเที่ยงปุ๊บเนี่ยคือหน้ามันแล้วเมือกแล้ว ก็ชื่อป้อมนะคะ เปิดร้านเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ ขายอยู่ใน ไอ จี เป็นหลัก คือผิวหน้าของป้อมนะ คือมันเริ่มมาจากรูขุมขนกว้าง รวมกับเป็นคนแพ้ง่าย อุดตันง่าย มันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นสิวง่าย เป็นผื่นง่ายอะค่ะ แล้วก็หน้ามันมากๆด้วยนะทุกคน แบบพอถึงเที่ยงปุ๊บเนี่ย คือหน้ามันแล้วเมือกแล้ว ริ้วตรงแก้มมามา แล้วก็ตีนกาเนี่ยมา แล้วก็ใต้ตาเนี่ยก็มานะคะ มาครบเลยทุกคน ด้วยความที่เราต้องถ่ายรูปบ่อยๆ ทำคลิปบ่อยๆ อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเห็นชัดมากๆในกล้องอะยิ่งเป็นริ้วรอยนะ แต่งหน้าปุ๊บเนี่ยมันจะมากอง ดูอายุเยอะกว่าที่เป็นจริงๆอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบกระทบงานค่อนข้างเยอะ พอหน้ามันปุ๊บเนี่ย มันก็สะท้อนในกล้องเนาะ มันก็จะดูเมือกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้เราแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย หลังใช้งานมาหนึ่งอาทิตย์นะคะ เรารู้สึกว่าเออหน้ามันชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะทำให้เวลาแต่งหน้ามันติดขึ้น แล้วก็ตรงช่วงหน้าแก้มเนี่ยค่ะ มันดูเรียบเนียนขึ้นค่ะ หน้ามันก็จะไม่ค่อยมันแล้วนะแต่จากที่แบบเมื่อก่อนหน้ามันจะมันเมือกๆมากหลังจากเที่ยงใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะ มันรู้สึกมันชุ่มชื้นขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันต่ออาทิตย์หน้าค่ะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงใช้มาได้สามสัปดาห์แล้วนะคะ พอเทียบกับสัปดาห์แรกอะสัปดาห์แรกเราจะรู้สึกว่าเออรูขุมขนมันกระชับขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเข้าสัปดาห์ที่สามเนี่ยหน้ามันไบรท์แบบมันสว่างขึ้นเลยนะทุกคน คือความหมองคล้ำที่เราเคยแบบกังวลอะมันหายไปเลยเราชอบมากๆเลยค่ะ อันเนี้ยคือแค่สามสัปดาห์นะ ไม่ต้องพูดถึงสัปดาห์ที่สี่เลยทุกคน คิดว่ามันน่าจะแบบสว่างกระจ่างใสขึ้นอีกแน่ๆ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ดีมากป้อมชอบมาก